ผมนะครับรถขุดแบ็คโฮเล็กนะครับคูโบต้า U30 รุ่น 5 คันนี้สวยๆนะครับเครื่องยนต์ปั๊มนิ้ว control น้ำมันนะครับ3สูบ Direct Injection นะครับสวยๆคันนี้ คันที่2นะครับก็ฮิตาชินะครับสายสีส้มฮิตาชิ EX 27 U3 เครื่องยนต์ยันมา3สูบปั๊มนิ้วนาชิ control น้ำมันคันนี้นะครับใครสายโคมัสุนะครับสีเหลืองๆได้ตู้เก๋งด้วย PC 35 MR3 ญี่ปุ่นแท้ๆนะครับได้ track เหล็กก้อนยางนะครับแล้วก็ได้ตู้เก๋งติดแอร์ติดฟิล์มได้สวยๆนะครับคันนี้คันที่4นะครับเป็นรถขุดยันมา VIO 40 รุ่น 5B นะครับได้ถ้าต้องการ track เหล็กนะครับเปลี่ยนได้นะครับตู้เก๋งติดตั้งได้มีลาย piping สวยๆจากญี่ปุ่นนะครับคันนี้นะครับคูโบต้าครับ U40 รุ่น 6 ตัวใหม่นะครับมีลาย piping ด้วย track เหล็กก้อนยางด้วยเครื่องยนต์สวยๆ4สูบนะครับปั๊มนิ้ว KYB คายาบ้านะครับ control pilot น้ำมันสวยมากคันนี้รับรองไม่ผิดหวังนะครับคันนี้ คูโบต้าเช่นกันนะครับ U30 รุ่น 5 สวยๆเหมือนกันมีลาย piping ครบเซ็ตครับปรับ control ได้นะครับสบายๆเลยแล้วก็มีตู้เก๋งติดแอร์ได้นะครับสวยๆจากญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ เปลี่ยน track เหล็กได้ด้วยเช่นกันรถสวยมากๆสภาพดีๆนะครับคันต่อมาโคมัสุ PC 40 MR3 มีลาย piping track เหล็กก้อนยางใบมีดด้านหน้าพร้อมนะครับตู้เก๋งใหม่นะครับเครื่องยนต์ 4D88E ปั๊มนิ้ว control น้ำมันของโคมัสุเองครับดั้งเดิมเลยสวยๆนะครับ 4,000 กว่าชั่วโมงเครื่องวงแท้นะครับแล้วก็มีตัวนี้ที่เป็นหลังคานะครับ รุ่นเดียวกันโคมัสุ 40 MR3 มีลาย piping ด้วยสวยๆจากญี่ปุ่นนะครับ3ตันมีเยอะนะครับมีตั้งคูโบต้า U30 รุ่น 5 อีก1คันนะครับแล้วก็มี U40 รุ่น 3S นะครับ track เหล็กหุ้มก้อนยางใบมีดด้านหน้าลาย piping สวยๆแรงดีๆครบเซตนะครับ ครับก็มีหลายคันนะครับตัวนี้ใครที่สนใจรถขุดแบ็คโฮเล็กๆนะครับเข้ามาเลือกชมได้ที่เจนแทรกเตอร์กาญจนบุรีครับส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ได้พร้อมรูปภาพนะครับ เชิญทดลองรถได้นะครับญี่ปุ่นแท้ครับเจนแทรกเตอร์กาญจนบุรีนะครับสวัสดีครับ ผมนะครับรถขุดแบ็คโฮเล็กนะครับคูโบต้า U30 รุ่น 5 คันนี้สวยๆนะครับเครื่องยนต์ปั๊มนิ้ว control น้ำมันนะครับ3สูบ Direct Injection นะครับสวยๆคันนี้ คันที่2นะครับก็ฮิตาชินะครับสายสีส้มฮิตาชิ EX 27 U3 เครื่องยนต์ยันมา3สูบปั๊มนิ้วนาชิ control น้ำมันคันนี้นะครับใครสายโคมัสุนะครับสีเหลืองๆได้ตู้เก๋งด้วย PC 35 MR3 ญี่ปุ่นแท้ๆนะครับได้ track เหล็กก้อนยางนะครับแล้วก็ได้ตู้เก๋งติดแอร์ติดฟิล์มได้สวยๆนะครับคันนี้คันที่4นะครับเป็นรถขุดยันมา VIO 40 รุ่น 5B นะครับได้ถ้าต้องการ track เหล็กนะครับเปลี่ยนได้นะครับตู้เก๋งติดตั้งได้มีลาย piping สวยๆจากญี่ปุ่นนะครับคันนี้นะครับคูโบต้าครับ U40 รุ่น 6 ตัวใหม่นะครับมีลาย piping ด้วย track เหล็กก้อนยางด้วยเครื่องยนต์สวยๆ4สูบนะครับปั๊มนิ้ว KYB คายาบ้านะครับ control pilot น้ำมันสวยมากคันนี้รับรองไม่ผิดหวังนะครับคันนี้ คูโบต้าเช่นกันนะครับ U30 รุ่น 5 สวยๆเหมือนกันมีลาย piping ครบเซ็ตครับปรับ control ได้นะครับ สบายๆเลย แล้วก็มีตู้เก๋งติดแอร์ได้นะครับ สวยๆจากญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนแท็กเหล็กได้ด้วยเช่นกัน รถสวยมากๆ สภาพดีๆนะครับคันต่อมาโคมัสุ PC 40 MR3 มีลาย piping แท็กเหล็กก้อนยางใบมีดด้านหน้าพร้อมนะครับ ตู้เก๋งใหม่นะครับ เครื่องยนต์ 4D88E ปั๊มนิ้ว control น้ำมันของโคมัสุเองครับดั้งเดิมเลยสวยๆนะครับ 4,000 กว่าชั่วโมง เครื่องวงแท้นะครับ แล้วก็มีตัวนี้ที่เป็นหลังคานะครับ รุ่นเดียวกันโคมัสุ 40 MR3 มีลาย piping ด้วยสวยๆจากญี่ปุ่นนะครับ3 ตันมีเยอะนะครับ มีตั้งคูโบต้า U30 รุ่น 5 อีกหนึ่งคันนะครับ แล้วก็มี U40 รุ่น 3S นะครับ แท็ก เหล็กหุ้มก้อนยางใบมีดด้านหน้าลาย piping สวยๆแรงดีๆ ครบเซ็ตนะครับ ครับ ก็มีหลายคันนะครับ ตัวนี้ใครที่สนใจรถขุดแบ็คโฮเล็กๆนะครับ เข้ามาเลือกชมได้ที่เจนแทรคเตอร์กาญจนบุรีครับ ส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ได้พร้อมรูปภาพนะครับ เชิญทดลองรถได้นะครับ ญี่ปุ่นแท้ครับ เจนแทรคเตอร์กาญจนบุรีนะครับ สวัสดีครับ